โอเคนะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับนายซ่า Channel นะครับ โอเค เสียงมันเบาๆไปเดี๋ยวไปเบาไปเพิ่มแป๊บหนึ่ง โอเคนะ โอเคน่าจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวก่อน โอเคนะ โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม The Culling of the Crow โอเค Continue เรามาเล่น ตอนแรกเนี่ยครับจะเป็นสอนเองอะโอเคเราจะมาเล่นใหม่ตาแรก โอเค มาเล่นให้ดูกันเลยดีกว่า นะครับ นี่มาแล้ว
Three,
3 2 1 Let's go ไง ยิงมัน เย่ reload reload ชุบอ่ะ ไม่โดน reload ไม่โดนอีก ชุบชุบ ปึ๊บชึบปึ๊บ reload ปึ๊บโอเค wave complete เย่ reload ให้พร้อม
Two.
มาแด่ โอเคสเลดติดคอ มาไม่กลัวฉันไม่กลัวเจ้า ใจเย็นๆครับ โอเค reload โอเค ผมว่าเขาจำพี่ เย่ โอเคตาหนึ่ง เย่ผ่านแล้ว มาเลยกันตอนที่สอง โอเค
Three, two,
one
one, go! Extra credits. New ammo equipped.
โอเคครับปืนใหม่ไม่ใช่กระสุนใหม่ กระสุนจะเล่นได้มั่นขึ้น ยิงแม่ง โอเค ปึ๊บ เช็ค โอเค โอเค
Complete.
เอามาเลยเวฟต่อไปไม่กลัวหรอก
3, 2, go!
อืมอืม อืม อืม อืม
A monster truck would be helpful right about now.
อืม อืม ลุงแกเก่งมาก Reload อ้าย เย้ อ่ะไม่โดนอ่ะโอ้โชว์ความเทพ อืม อืม reload อืม อืม เฮ้ย อ่า ปึ๊บ
Three.
ลบ reload โอเค
Extra credit.
โอเค
3. Go get 'em!
มาแด่ อืม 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 ยืนยิงยังได้ โดนเหมือนกัน อืม โอเค reload ตายคู่ อืม อืม อืม
Nicely done.
yes ผ่าน เยี่ยม เย้ผ่านแล้ว เย้ continue มาด่านนี้ผมติดอยู่ โอเคปะ
3, 2, 1. Go get 'em! New ammo equipped. Explosive round.
อืมอุ้ยกระสุนนี้ชอบ มา จัดมา อืม อืม อืม
Infinite ammo.
เย้เหมือนเราได้จะจินเราจะได้กระสุนอู้เนี่ย เหมือนเราจะได้กระสุนที่แบบไงเดีย พูดยังไงเดียแบบ infinity อะเมื่อกี้
Kill them.
จ้า ไม่ไอ้วัวตัวนี้มันซ่า อู้ โอ้ my god พัด
You missed one. You missed one.
พระเจ้าพระเจ้า อ๋อโอเค ไม่ผ่านอ่ะเซ็ง เกียร์ทีละขอไปดูแป๊บโอเค7 นาทีไม่เอาอ่ะ โอเคมาเล่นต่อ คราวนี้เราจะซื้อกระสุนอันที่6เหมือนเดิม กระสุนอันที่2นะคะโอเค let's go โดนทุกนัด ปุ๊บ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  ปุ๊บชึบ รีโหลดให้พร้อม อุ้ยชอบ ปุ๊บ ชึบ อู้ โอเค เว็บที่2
Infinite ammo.
โอเคมา
Two. Get ready.
โอเค วิ่งเร็วนักหรอ โอเคได้กระสุน infinity แล้วล่ะครับ โอ้อ่อน มาเด้ มาเด้ อุ๊ย โจ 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 โอเคโอเคสวยแล้ว โอเค ลีลีลี ลีลี ชิบ
You missed one.
Extra credits. Wave 3.
โอเค โอเค
Here they come.
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หูเมื่อกี้เมาส์หลุด โอ้โหสวย มาดิ มาดิ อ้วโอเคโอเค อู้ ชิบอุ้ยชิบ ชิบ โอ้จะตายแล้ว โอเค ลี เย่โอเค ลีลี ลีแล้วเรียก
Extra credits. Wave.
โอเคที่7
New ammo equipped. Here they come.
โอ้โห เอาแล้วก็ตัวทะลุใช้กับเก็บไป โอ้โห ไม่รอดิ ไม่รีรอแล้วโว้ย ฟอร์มูล่าวัน ทำไมกูเป็นฟอร์มูล่าวัน รู้จักฟอร์มูล่าวันอ่ะ
You missed.
อู้ yes ชนะ เออ เหนื่อยขอโทษ โอเค <laughs> โอเคตอนหน้าเราลุยกันต่อนะครับวันนี้พอแค่นี้กันเหนื่อยแล้วโอเคป่ะสวัสดีครับ ฝาก subscribe ด้วยครับ โอเคบ๊ายบายเยี่ยม